ข่าวหรือทุกคน สำหรับเรื่องนี้นะครับอยากจะเอามาเป็นอุทาหรณ์สอนใจครับให้กับคนในแวดวงการหมอลำและคนในแวดวงการศิลปินเองนะครับล่าสุดทุกคนทางด้านพี่จุ้นบ่าวภูไทใจเกินร้อยสตูดิโอออกมาเปิดเผยครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าแน่นอนครับทุกคนในปัจจุบันนี้มีคนเป็นโรคซึมเศร้าเยอะมากยิ่งคนในแวดวงการศิลปินเองนะครับทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัวครับเกิดจากอะไรครับทุกคนเกิดจากเกรียนคีย์บอร์ดนี่แหละครับที่เข้าไปต่อว่าเข้าไปด่าทอเข้าไปเหน็บแนมสารพัดนะครับพี่จุ้นก็เจอในเรื่องราวนี้เช่นเดียวกันนะครับท่ามกลาง FC แฟนคลับนะครับทุกคนที่เข้าไปให้กำลังใจพี่จุ้นบ่าวภูไทกันอย่างล้นหลามรวมถึงคนในแวดวงการศิลปินครับทุกคนที่เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายนะครับอุ้มอิมข่าวกระแสเองครับทุกคนที่ต้องบอกว่าเคยร่วมงานกับพี่จุ้นบ่าวภูไทมาก่อนก็ขอส่งกำลังใจครับไปให้ทางด้านพี่จุ้นบ่าวภูไทใจเกินร้อยสตูดิโอนี่ก็แล้วกันนะครับแต่ว่าพี่เขาเป็นคนน่ารักมากๆแล้วก็ตั้งใจทำงานดีมาโดยตลอดนั่นเองครับวันนี้พี่จุ้นบ่าวภูไทครับทุกคนได้มีการโพสต์ข้อความร่ายยาวเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นประโยชน์มากๆครับให้กับคนในวงการนะครับพี่จุ้นเนี่ยก็กล้ายอมรับเลยบอกว่าผมกลายเป็นโรคซึมเศร้ามันกลัวไปหมดทุกอย่างแต่ก่อนไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ยผมจะเข้าไปทักทายพี่ๆในกลุ่มคุย enjoy สนุกสนานเฮฮาแต่ตอนนี้ผมแทบจะไม่เข้าไปดูคอมเมนต์เลยกลัวเข้าไปเจอคอมเมนต์ที่ด่าว่าตัวเองแต่ก็ต้องเข้าไปดูเผื่อพี่ๆเนี่ยจะต้องการโฟกัสตรงไหนผมก็ไม่รู้ว่าผมสู้อยู่กับอะไรไม่มีความสุขในการทำงานเลยสาเหตุเกิดจากกลุ่มคนที่เคยด้อยค่าผมดูถูกอาชีพผมสารพัด คำด่าเอาครอบครัวเอาลูกผมเนี่ยไปด่าสนุกปากทั้งที่ผมก็ไม่ได้ไปด่าหรือว่าไปทำอะไรกับครอบครัวเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับชีวิตของเขาเลยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตเขามันกลายเป็นปมในใจผมมาโดยตลอดคำเหล่านั้นมันวนเวียนอยู่ในหัวผมตลอดเหมือนเราเป็นที่รองรับอารมณ์ของคนอื่นอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่ผมแคร์ที่สุดคือลูกผมมันกลายเป็นปมในใจผมไปแล้วตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตมันดาวไปหมดนั่นเองครับทุกคนนี่คือข้อความครับที่พี่จุ้นบ่าวภูไทยนะครับใจเกินร้อยสตูดิโอเนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนั่นเองครับนี่แหละครับทุกคนอย่างที่บอกว่าการใช้โซเชียลในแต่ละวันเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่รู้ว่าเจออะไรบ้างยกตัวอย่างเลยง่ายๆอย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสเช่นเดียวกันนะครับที่เราอยู่บนโซเชียลตลอดเวลานะครับ เราก็รู้สึกว่าเราก็เจอคอมเมนต์เนี่ยไปในทางที่บวกบ้างลบบ้างครับทุกคน อย่างที่บอกครับทุกคนว่าเวลาที่เจอคอมเมนต์ลบๆเนี่ยเราก็รู้สึก down เหมือนพี่จุ้นบ่าวภูไทเลยนะครับแต่จะทำยังไงก็ได้ให้มันรีบ move on ให้เร็วที่สุดนะครับแต่บางคนเขาไม่ใช่แบบอุ้มอิ่มข่าวกระแสครับทุกคนอันนี้เห็นหลายคนแล้วว่าที่เจอคอมเมนต์ลบๆเนี่ยบางคนก็คือทนกับกระแสไม่ได้จนกลายเป็นโรคซึมเศร้าจนป่วยนี่แหละครับทุกคนอย่างอิมเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะว่าเราอยู่กับโซเชียลตลอดใช่ไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นอันตรายมากๆเลยฝากเตือนเอาไว้นิดนึงครับสำหรับเกรียนคีย์บอร์ดหรือว่าคนที่อยู่บนโลกโซเชียลต่างๆครับทุกคนที่ เราอยากจะคอมเมนต์อะไรด่าทอคนอื่นเนี่ยสนุกปากครับทุกคนแต่ผลกระทบที่ตามมาเนี่ยมันส่งผลไปถึงครอบครัวเขาชีวิตจิตใจเขารวมถึงสุขภาพร่างกายของเขานั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์อยู่ในขอบเขตก็แล้วกันเนาะทุกคนซึ่งตอนนี้วงการศิลปินเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะมากๆเลยนะครับมอบความสุขให้กับคนอื่นนะครับอย่างพี่จุ้นบ่าวภูไทเองเนี่ยเขาก็เป็นทีมไลฟ์นะที่มอบความสุขให้กับทุกคนแต่เบื้องหลังเขาป่วยเห็นไหมครับก็ไม่มีใครรู้กับเขาอย่างเช่นศิลปินหลายคนเองที่ออกมาโพสต์ว่าเบื้องหน้าเนี่ยให้ความสุขกับประชาชนนะครับแต่เบื้องหลังพอลงจากเวทีมาเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าป่วยเป็นโรคซึมเศร้านั่นเองครับทุกคนนี่คือเห็นหลายคนนะครับที่ มีอาการแบบนี้นั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ กำลังใจสำคัญที่สุดครับสำหรับพี่จุ้นบ่าวภูไทเนาะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนนะครับคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจครับให้กับทางด้านพี่จุ้นบ่าวภูไทกันเยอะๆเลยครับทุกคนและอุ้มอิมเชื่อว่านะครับพี่จุ้นบ่าวภูไทเนี่ยแน่นอนแหละครับทุกคนเขาอยู่บนโลกโซเชียลนะครับถามว่าจะกลับมาได้เร็วไหมก็ต้องน่าจะต้องใช้เวลาพอสมควรเลยที่พี่เขาเนี่ยจะกลับมาแล้วก็สดใสเหมือนเดิมอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ตั้งแต่นะทุกคนหมอลำฟีเวอร์แรกๆนะครับเราจะได้เห็นว่าพี่จุ้นบ่าวภูไทเขาไลฟ์สดให้หลายวงมากๆไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับไม่ว่าจะเป็นโตเกียวมิวสิกแพรวพราวแสงทองอันนี้พูดได้เลยนะครับแล้วก็อีกหลายๆวงมากๆที่พี่จุ้นบ่าวภูไทเนี่ยเขาไปไลฟ์สดให้หมอลำทั่วภาคอีสานเนี่ยพี่จุ้นบ่าวภูไทก็คงจะไปหมดแล้วนะครับทุกคนแต่ทีเนี้ยณปัจจุบันเนี้ย เราไม่ค่อยเห็นว่าพี่จุ้นบ่าวภูไทเนี่ยมีการแบบพูดคุยในไลฟ์สดเหมือนแต่ก่อนอย่างมิมเองก็จะเป็นคนที่อยู่ในไลฟ์ประจำเลยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีการพูดคุยในไลฟ์ตลอดเวลานะครับและซึ่งพักหลังๆนี้เราก็สังเกตเหมือนกันว่าไม่ค่อยเห็นพี่จุ้นบ่าวภูไทเนี่ยมาคอมเมนต์สนุกสนานเฮฮาเหมือนแต่ก่อนเนาะปกติเขาก็จะมาแบบเฮ้ยแซวตากล้องแซวผู้ชมบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้แทบจะไม่มีเลยแค่เห็นแบบว่าพี่จุ้นเนี่ยเข้ามารับชมไลฟ์สดเท่านั้นเพื่อมาดู feedback ในการถ่ายทอดสดต่างๆนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าทุกวันนี้คนเป็นโรคซึมเศร้าเยอะเนาะทุกคนด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยแหละครับทุกคนและยิ่งมาเจอคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ที่ส่งผลกระทบไปถึงลูกถึงครอบครัวเขาอันนี้ยิ่งทำให้เขา down ลงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็กำลังใจสำคัญที่สุดนะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะไปให้กำลังใจแล้วก็ไปส่งกำลังใจกันเยอะๆเลยสำหรับทางด้านพี่จุ้นบ่าวภูไทใจเกินร้อยสตูดิโอนั่นเองครับทุกคนก็เป็นทีมไลฟ์ที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีครับก็ถือว่าเป็นลำดับต้นๆเลยของทีม ภาคอีสานแล้วก็ทั่วประเทศเลยที่รู้จักพี่จุ้นบ่าวภูไทเนาะก็คร่ำหวอดมาอย่างยาวนานกับวงการหมอลำวงการศิลปินนั่นเองครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะที่อยู่บนโลกโซเชียลจริงๆครับทุกคนอย่างอุ้มอิ้มเองอย่างที่บอกว่าไม่ต้องยกตัวอย่างที่ไหนไกลเลยอย่างอุ้มอิ้มเองเนี่ยก็เจอเราเป็นคนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นหนอนโซเชียลเนาะถ้าเมื่อก่อนก็จะเป็นหนอนหนังสือที่เราต้องหาข่าวตลอดเวลาแล้วก็ต้องเจอคอมเมนต์ลบๆตลอดเวลานะครับแต่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเองเนี่ยก็พยายามที่จะ move on ให้เร็วที่สุดเวลาที่เราไปเจอคอมเมนต์อะไรที่ไม่ดี ที่คอมเมนต์ถึงเราหรือคอมเมนต์ถึงคนรอบข้างเราที่เรารักอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามอ่านปุ๊บเราก็พยายามทำความเข้าใจแล้วเราก็พยายาม move on ให้เร็วที่สุดแต่สำหรับพี่จุ้นบ่าวภูไทแล้วเขาไม่ได้เจอแบบอุ้มอิ้มเขาก็จะไปเจอแบบ บางคนเอารูปเขาไปแขวนบ้าง เอาไปด่าทอบ้าง ด่าถึงครอบครัวเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็จะกลายเป็นประมาณนั้นไปครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่เกิดบนโลกโซเชียลเนาะโซเชียลก็เป็นเหมือนดาบสองคมจริงๆครับทุกคนวิวัฒนาการต่างๆทำให้พวกเราสื่อสารกันได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ก็ทำให้พวกเราป่วยแบบไม่รู้ตัวมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่จุ้นบ่าวภูไทเนาะรักษาอาการป่วยของตัวเองให้หายโดยเร็ววันครับแล้วก็กลับมาเป็นพี่จุ้นที่น่ารักสดใสโพสต์แบบเฮฮาเหมือนเดิมเนาะซึ่งปกติแล้วเราก็จะได้เห็นพี่จุ้นบ่าวภูไทเนี่ยโพสต์สนุกสนานเฮฮาปกติ แต่ปัจจุบันนี้เราก็ไม่ค่อยเห็นพี่เขาเนี่ยโพสต์คือมิมก็สังเกตมาสักระยะหนึ่งแล้วต้องบอกแบบนี้เลย แล้วก็ไม่ค่อยเห็นในฟีดสักเท่าไหร่นักนะครับ เชื่อว่าทุกคนก็คงจะสังเกตเหมือนอุ้มอิ้มข่าวกระแสนั่นเองครับทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยเชื่อว่าทุกคนมีโซเชียลอยู่ในมือนะครับ ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์ดีๆก็เยอะมากๆ ทุกคนที่มีสติในการคอมเมนต์ก็เยอะมากๆ แต่ก็จะมีบางคนแหละที่เหมือนกับบอสโจเคยพูดเอาไว้นะว่าเหมือนเติมเน็ตเพื่อที่จะเอามาด่าคนอื่น คนแบบนี้ก็มีจริงๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับทุกคนไม่เจอเขาไม่เจอกับเรานะครับก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็บาปกรรมครับกับคนที่ไปคอมเมนต์ต่อว่าด่าทอคนอื่นให้เสียหายๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจไปอีกหนึ่งครั้งให้กับพี่จุ้นบ่าวภูไทใจเกินร้อยแล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับนะครับคอมเมนต์มาครับทุกคนเป็นกำลังใจครับส่งกำลังใจไปให้ทีมไลฟ์ทีมนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับก็ขอให้หายเป็นปกติเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาน่ารักสดใสเหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่จุ้นบ่าวภูไทเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ